วันนี้มาเดินกับหลานสาวค่ะ หลานสาวคนสวยนางรำ
สวัสดียังลูก
นางรำค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรามาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ว้าย มาค่ะมา มานี่มาเดินกับน้องสาว คนสวย วิวสวยๆค่ะ วิวสวยๆกับป้าวรรณค่ะ ใช่เอาวิวสวยๆค่ะ ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ทุ่งนาสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เบิ่งวิวค่ะ
โอ้พี่ข้างหลังวิวฉากสวยมากเลยดูสิ
ใช่ ทุกที่ของสวิตเซอร์แลนด์สวยทุกที่ค่ะ ที่นี่บ้านหมู่บ้านป้าวรรณค่ะหมู่บ้านป้าวรรณทุ่งนานี่ก็เป็นที่เดินเล่นของทุกคนได้หมดเลยค่ะ ที่นี่บ่มีขโมยค่ะ บ่มีขโมยบ่มีหยังค่ะอยู่นี่ สบายสบายก็ออกกำลังกายย่านเป็นง่อยค่ะตั้งแต่โควิดเข้ามานี่อ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกคนค่ะ <laughs> ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ จะพาไปดูอะไรนะ จะพาป้าวรรณไปดูอะไรนะ
หมู
ไปดูหมูใช่ไหม
ค่ะ
มีหมูใช่ไหม มีหมูกี่ตัว
สี่ค่ะ
เดินไปกับป้าวรรณนู่นไปลูก
สี่ตัว
ไปข้างหน้าไปพาป้าวรรณไปดูหมู
มันอยู่ตรงช่วงไหน มันอยู่ตรงช่วงไหน
อืม
ตรงบ้านนั้นหรือเปล่า
มันอยู่ตรงนั้นที่บ้านโตโตค่ะ
อยู่ตรงบ้านโตๆนั่นนะ
ค่ะ
ก็จะมีพาหมามาเดินออกกำลังกายค่ะ ตรงนี้เขาก็ปลูกหญ้าให้วัวเนาะ
เดินทางไกล ใช่ค่ะเนาะเดี๋ยวมันโตมาก็เขาก็ตัดเอาไว้ให้วัวกินหน้าหนาว
วันนี้ไม่ได้มากับอาร์ตราน
อ่ะฮึบฮึบฮึบป้าวรรณออกกำลังกายก่อนเส้นจะยืด
<laughs> ตอนนี้ก็แขนก็ไปแล้วค่ะ งานไม่ได้ทำแขนก็ไปแล้วค่ะ
เส้นยืดแล้ว
เส้นยืดหมดแล้ว
คริส
Lisa.
ดูวิวที่สวยค่ะ มาค่ะ ออกกำลังกายกับป้าวรรณค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งหมูค่ะ พาขึ้นไปเบิ่งหมู หนาว วันนี้อากาศเท่าไหร่นะ กี่องศานะ
น้องไม่ได้ดูเลยรู้แต่หนาวจัด
9
น่าจะ 8-9 องศาประมาณนี้
เออ 9 องศา
เขียวชอุ่มเนาะ
เออ
สวย
แต่บ้านเขาสวยทุกที่เนาะ
เดินกันจนเหนื่อยใช่
พูดถึงที่นี่สวยทุกที่
เดินกันจนเหนื่อย ความจริงถ้าก่อนหน้านี้จะมีใบไม้หลากสีสันนะคะ แต่ตอนนี้มันใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เพราะว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ
จะเข้า winter แล้ว
ใช่ อ่ะ
ก็เป็นข้างล่างก็จะเป็นสนามกีฬานะคะ เป็นสระว่ายน้ำ
นี่ตรงเนี้ยค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำ เป็นสำหรับเล่นกีฬาสกีเล่นอะไรทุกอย่างค่ะ ของเมืองมุงเกิลบุกเซค่ะ ที่นี่
ฮัลโหล
คนไงคือกันเนาะ
ออกกำลังเดินออกกำลัง
อ้าว ตรงนี้มันมีนานหรือยังเนี่ย
มุม นานแล้วจ้ะ มุมนั่งชิวๆ อ่ะ นั่งพักหน่อยเพราะว่านั่งพักชิวๆ
โอ๊ย
อุ้ย
<laughs>
Will auch
นี่ค่ะ ทุกที่มีถังขี่ม้าค่ะ
draufgehen.
เนาะ บ้านเขาก็ดูดีสะอาดสะอ้าน
จะมี บ้านเขาอยู่ที่ไหนสะอาดเหมือนกันหมด ไม่ว่าในป่าทุ่งนา ทุกที่สะอาดหมดทุกที่ค่ะ ที่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ป้าวรรณอยู่บ้านนอกอยู่หมู่บ้านทุ่งนาชนบทนะคะ ชานเมืองค่ะ หมู่บ้านชานเมืองแต่ไม่ใช่บ้านนอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อค่ะ
ไม่ชมไปถามเพื่อความชัวร์
เบิงหมูค่ะ
กินทุกอย่าง
สะอาดสะอาดหมูอยู่นี่เบิงดูค่ะ คอกหมูบ่มีกลิ่นเลยค่ะ คอกหมูก็สะอาดให้ เบิ่งเนี่ยเป็นตาซังเป็นตาซังยาวยาวงามหลาย
โอ้ยกินนั้นจั่วจั่วจั่วเลยระวังมือนะลูก
ก็หลายหลายคนเพิ่นมาก็แวะเบิ่งเนาะค่ะ มันมีหลายโตอยู่แต่มันหักออกมาซ้ำนี่แม่นบ่ มันมีจักโต
5 ตัว
อ่าฮะ
ล้างมือหน่อย
นี่ค่ะ ชาวบ้านอยู่นี่ เบิ่งสระน้ำค่ะ สะอาดค่ะ สะอาดน้ำกินได้ทุกหม่องค่ะ นี่บ้านฟาร์มค่ะ เขาก็สิเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูไว้ให้เบิ่งเวลาคนย่างมาเดินย่างมาเล่นเนาะค่ะย่างมาเล่นก็แวะชมสัตว์ชมนี่ไปค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ
ถ้าหนูต้องถาม เอานี่ได้ถามลุงก่อนไปถามลุงก่อน
ถามลุงก่อนสิ หนูเอาผักให้เขากินได้ไหม
อุ้ย
เดี๋ยวเขาท้องเสียหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะว่าเอาผักนี้ให้หมูกินได้หรือเปล่าหนูไปถามลุงข้างในก่อนไปลูกไป
วิ่งไปถามลุงข้างในก่อนไป
แล้วใส่ลุงอยู่ตรงไหน
เนี่ยมีเห็นลุงเข้าบ้านตรงนั้นน่ะ
อันนี้เป็นไลฟ์ได้ไหม
หนูไม่ต้องให้นี่เพราะเห็นนี่หนูถึงไม่โอเคเพราะหนูต้องไปถามด้วยความกล้าหาญของหนูเองค่ะ
ใช่
ก็ถามน้ำแล้ว
ก็ไปถามอีกรอบนึงไปเพราะวันนี้เราเอามาเยอะ
ก็ตามน้ำจะไม่ไปทำ
ค่ะ ขนาดอากาศบ่ดีทุกคนก็ต้องออกมาเดินออกกำลังกายค่ะ
ไม่ต้อง ให้แล้วเพราะว่านี่อุตส่าห์เด็กมา
แล้วก็
นี่อุตส่าห์เด็กมาตั้งเยอะหนู
คือเครื่องมือเครื่อง อุปกรณ์เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ของเขาก็สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ
ทำให้ได้แต่นี่จะให้หนูเรียนรู้
วันนี้โชคดีมาก มาที่ฟาร์มวัวของ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ เขาน่ารักมาก แล้วเขาก็เปิดเพลงให้วัวฟังค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ ฟาร์มวัว แกให้เข้าชมค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลย ย้อนแสงค่ะแต่ น่ารักมาก ค่ะ เป็นหญ้า เขาจะเปิดเพลงให้ฟัง น่ารักมาก
เหนียมเหนียมเหนียม
เราเดินอ้อมได้ปะ
น่าจะได้พี่ลองเดินลงไปสิจ๊ะ
สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ไม่สกปรกเลยค่ะ ดูสิคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ดูเขามองดูเราอ่ะ เขาจะเปิดเพลงให้ฟังก็ได้ยินแต่เพื่อนๆบอกว่า เป็นฟาร์มวัวตรงนี้จึงจะเปิดเพลงให้วัวแกฟัง น่ารักมาก ค่ะ วัวเขาก็มองดูป้าวรรณนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ ดูเขายืนตรงฟังเพลงน่ารักมาก ฟาร์มวัวน่ารักมากจริงๆ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ
อันนั้นดูสิวัวเล็กๆเขาก็ให้กินหญ้าอ่อนดูสิวัวแก่กินหญ้าแก่ไม่เหมือนที่เมืองไทยวัวแก่อยากกินหญ้าอ่อน
บ้าเหรอ
อ่ะจริงดูดิเนี่ยวัวเด็กๆก็กินของหญ้าอ่อนจริงนะเนี่ยดูดิเพิ่งเห็น
ดูดิเออ น่ารักมาก
ใช่คอกนี้เป็นของ
ลูกเป็นลูกวัว
วัว ลูกวัวใช่นู่นวัวแก่ต้องกินหญ้าแก่
เออ <laughs> น่ารักอ่ะ เอาความน่ารักของงัวมาฝากค่ะ ระบบเขาดีมากค่ะดูสิระบบ ไฟร้อนไฟเย็นมีหมดค่ะดูรถไถสะอาดสะอ้านค่ะอยู่นี่สะอาดสะอ้านขนาดบ้านฟาร์มนะคะเนี่ย บ้านที่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายค่ะสะอาดมาก ค่ะ บ้านเขาแกทำดีมากเนี่ยที่บ้านข้างนอกของแกจะสวยมากเมื่อก่อนบ้านแกอยู่ในใจกลางหมู่บ้านค่ะ จะบอกว่าวัวของแกอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันความเจริญมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแกก็เลยย้ายออกมาอยู่ที่ของแกที่อยู่ทุ่งนา นู่นตรงนู้นเป็นสวนสัตว์ที่ป้าวรรณเคยถ่ายให้แล้ว ถ่ายให้ดูแล้วทำคลิปให้ดูแล้วค่ะ อันนี้เป็นบ้าน ของลุง แกอายุ60 ปีแล้วล่ะแต่แกก็ฟาร์มของแกเป็นดีมากค่ะ แกมีแขกทุกวันมีคนเดินผ่านแกก็อธิบายแกนิสัยดีมากครอบครัวแกน่ารักมากป้าวรรณก็ยังชอบเดินผ่านตลอดค่ะ ค่ะวันนี้ก็คุยกับแกแกให้เข้าไปดูในฟาร์มของแกวัวของแกเปิดเพลงให้ฟังค่ะ สะอาดสะอ้านมากน่ารักมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ